มายคราฟแต่ห้ามโดนสีเขียว โอเคทุกคนกติกาในวันนี้ก็คือผมจะต้องหา diamond ให้ได้นะ แต่มีข้อแม้อยู่ว่าผมจะต้องไม่โดนสีเขียว และผมจะหามันได้ยังไง เอาเป็นว่าคลิปนี้ทุกคนต้องช่วยผมแล้วล่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ผมฝากทุกคนกดไลค์ให้หนึ่งไลค์ก่อนได้ปะครับ เพราะทุกๆไลค์ของทุกคน ผมจะวับไปอีกที่ได้โดยที่ไม่โดนสีเขียว เออ และถ้าใครยังไม่กดไลค์ภายใน ห้า วินาทีต่อจากนี้เป็นเกย์เอ้ย เกือบไม่ทัน มีคนกดไลค์แม่ผมหนึ่งคน ตอนนี้ผมวับมาอยู่ที่ต้นซากุระต้นหนึ่งนะทุกคน แล้วผมจะหาเพชรได้จากที่ไหนอะเพราะตรงนี้ไม่มีหีบสมบัติหรือว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เลย เอ้ย ผมวับอีกแล้ว มีคนกดไลค์แม่ผมหรือเปล่า โอเคตอนนี้ผมอยู่บนหลังคาของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่ผมจะลงไปด้านล่างไม่ได้นะ เพราะว่ารอบๆหมู่บ้านเนี่ยจะมีสีเขียวล้อมรอบ ผมลงไปไม่ได้ เอ้ยทุกคน ทำไมหัวใจผมลดน่ะ หรือว่าทุกคนกดติดตามมา เพราะทุกๆการติดตามของทุกคนน่ะ หัวใจผมจะลด โว้วโว้วโว้วดูดิ หัวใจผมลดรัวๆเลย และตอนนี้ผมยังหาเพชรไม่ได้เลยอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์รัวๆให้หน่อยได้เปล่า เพราะมันจะพาผมไปหาเพชรได้เร็วขึ้น เอ้ยนี่ไง เจอหีบสมบัติแล้วไปดูเพชรกัน แต่เอ้ย